สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ สวัสดี FC สป.ลาว สบายดี สวัสดีเพื่อนๆ คนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดียินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ที่นะคะ ขอบคุณมากเลยที่มากด Subscribe นะคะ กดไลค์กดกระดิ่งนะคะเนาะแล้วก็ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ถึงแอดไลน์มาขอคนที่พร้อมโอนนะคะ ราคาอะไรต่ออะไรมีบอกหมดเรียบร้อยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนถึงแอดไลน์มานะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์นะคะ ข้อความรักจากเขาถึงคุณนะคะ เขากำลังคิดอะไรอยู่รู้สึกถึงคุณแบบไหนเดือนมกราคมนะคะสำหรับ คลิปนี้จะเป็นผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์วันที่ 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ ส่วนท่านใดที่ยึดถือ เป็นแบบทางโหราศาสตร์ไทยหรือ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นคุณคิดว่าคุณมีพลังงานที่ดูราศีสิงห์คลิปนี้แล้วตรงกันก็สามารถชมได้นะคะ เพราะว่าวันที่ของเรายึดถือเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ อาจจะไม่เหมือนของโหราศาสตร์ไทยนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ เอาละค่ะเรามาเช็คนะคะความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ <coughs> เหตุการณ์นะคะในอดีตเนาะเหตุการณ์นะคะตอนคบกันนะคะเป็นประมาณไหนเนาะนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับใครหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงอย่าเอาการตัดสินใจหรือคำพยากรณ์หรือคำทำนายนี้นะคะ ไปตัดสินใจในชีวิตความรักของคุณนะคะ นะคลิปchannel นี้นะคะไม่ได้มีการตัดต่อเนาะอาจจะมีการสับไพ่นะคะมีการเก็บไพ่หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเนาะนะไพ่ใบไหนที่หล่นนะคะออกมาตอนสับไพ่เนาะก็คือเราก็จะเอาใบนั้นเลยเนาะแสดงว่า energy พลังงานนะคะหรือจักรวาลนะคะเรานะคะ จักรวาลเนาะนะเขาอยากจะบอกกับคุณไพ่ใบนั้นจะคุยกับคุณนะชาวราศีสิงห์นะคะชาวสิงห์นะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะชาวสิงห์อัปเดตคลิปนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหนเนาะมกราคมนะคะ ขอพลังงาน energy นะคะ ไพ่ที่ตกมาใบแรกนะคะ The Death นะคะไพ่ The Death นะมีการจบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จบบางสิ่งบางอย่างเป็นความสัมพันธ์ที่พังทลายนะคะชาวสิงห์คะที่ผ่านมาที่คุณจบเพราะว่าคุณจับได้ใช่ไหมคะว่ามีใครบางคนนอกใจคุณเกิดปัญหารักสามเศร้าเราสามคนนะคะไพ่เป็นไปในแนวทางเดียวกันเลยนะสามดาบนะคะในอดีตคุณเจอคนไม่ดีคุณเจอคนหลั่นล้าคุณเจอคนเจ้าชู้ตอนนี้คุณยังโสดอยู่ใช่ไหมคะเขาคนนั้นนะคะตอนนี้นะคะชาวสิงห์บางคนอาจจะมีพลังงานเจอคนที่เป็นม่ายหรืออาจจะจบความสัมพันธ์ไป ตอนนี้ครองตัวเป็นโสดนะคะ เพราะเจอรักสามเศร้าเราสามคน ความรักที่ไม่ดีนะคะ ชาวสิงห์บอกขอจบดีกว่าเนาะนะคะ จบแบบพังทลายจับได้เนาะ ตอนนี้คุณอยู่เป็นโสดสบายคุณลันล้า ขอ energy เพิ่มนะคะ <coughs> ถ้าถามว่าคุณมีความสุขนะคะ ในความอยากได้ของคุณนู่นนี่นั่นหรืออะไรเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ หรือคุณยังนึกถึงนะคะ ความเจ็บปวดครั้งเก่า ความสัมพันธ์ที่โดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง เขามีอะไรกับคน เขาคบเราแล้วเขาก็ยังไปคบคนอื่นนะคะ เขาออกนอกบ้านไปเขาก็เจ้าชู้ลันล้าไปนะคะ เป็นกิเลสตัณหาของนะคะ มนุษย์หรือเป็นความไม่ดีงามที่เวลาที่คุณคิดแล้ว ตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานความรู้สึกในอดีตที่ย้อนกลับมาถึงใจคุณ ความรู้สึกของตัวคุณก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นประมาณนี้ มีพลังงานของชาวพิจิกกับชาวมังกรนะคะ ตอนนี้คุณนะคะ ถามว่ายังมีความรู้สึกถึงไหม ถึงแม้เหตุการณ์จบแล้ว ใช่นะคะ คุณยังรู้สึกเจ็บปวด ยังรู้สึกคิดถึง ยังรู้สึกอะไรก็แล้วแต่เนาะ ยังมีความรู้สึกของคุณอยู่นะคะ ณ ที่นี้ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเขาอะคิดอะไร ใจเขาอะนะ <coughs> ก็บอกว่าไพ่5ดาบนะคะเนาะ นะคะ มันมีอีโก้ต่อกัน มันเป็นการยอมแพ้ในความสัมพันธ์นะคะ 2ดาบ ถามว่าตั้งแต่เลิกลาไปใจเขาอะนะ มีความสุขดีเหมือนกันนะ แต่เขาอะก็อยากติดต่อสื่อสารมาหาชาวสิงห์นะ เพราะว่าชาวสิงห์นะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข ขนาดเขาทำร้ายจิตใจชาวสิงห์นะ เขายังคิดว่าชาวสิงห์อะ <coughs> เป็นความสุขของเขานะคะ เห็นไหม ต่อมาเนาะ ชาวสิงห์เป็นความสุข เป็นครอบครัว เป็นคนที่ทำให้เขานะคะ เขาเรียกว่ามีอะไรที่นะคะ มีอะไรที่สนุกสนาน มีอะไรที่ไม่ซ้ำมีอะไรที่แบบตื่นเต้นน่าท้าทาย หรือว่าเป็นคนที่สนุกสนานนะคะ ทำให้เขามีความสุขก็ได้เนาะ นะคะ แล้วก็นะคะ ชาวสิงห์บางคนเนาะ 10 ถ้วย แล้วก็ King of Pentacles นะคะ คือเอาง่ายๆแหละนะคะ ชาวสิงห์เนาะนะคะ คุณเป็นแบบสายเปย์เลยอะ ป่าจัดให้ ป่าจัดเต็มเลยไม่ว่านะคะ ท่องเที่ยวเดินทางเสื้อผ้าหน้าผมกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิเลสตัณหาของมนุษย์เราก็ความอยากทั้งหลายแหละนะ คุณจัดเต็มนะ คุณเป็นคนกระเป๋าหนักเนาะ King of Pentacles เนี่ย เขานะรู้สึกถึงคุณว่าตั้งแต่ไม่มีคุณไปเดี๋ยวหมอขอเปิดเพิ่ม1ใบ นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เขาก็ต้องใช้เงินของตัวเอง หรือเขามองเงินในมือของตัวเอง หรือเขายังอยากจะได้ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ของกับชาวสิงห์เนี่ยอยู่เหมือนเดิม อยากได้การ take care ดูแลเอาใจใส่อะเอาง่ายๆแหละนะ ผลประโยชน์ของเขาที่เขาอยากจะได้จากชาวสิงห์นะ ทีนี้ใจคุณนะ ใจชาวสิงห์คิดยังไง นะคะ Queen of Cup นะ คุณยังถือความรู้สึกที่มันพังทลายไปแล้ว ความรู้สึกที่ยอมแพ้ต่อกันไปแล้ว ความรู้สึกที่โดนทอดทิ้ง ความรู้สึกที่คุณไม่สามารถเอาชนะในความสัมพันธ์นี้ได้ก็แล้วแต่นะ ความ สัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วเนี่ย คุณยังถือความรักครั้งนี้ คุณยังถือเขาไว้นิ่งๆนะ แต่ยังมีอารมณ์อ่อนไหวหวั่นไหว ในเดือนมกราคมนี้ชาวสิงห์ปกติเป็นชาวธาตุไฟนะ แต่อันนี้คุณจะอารมณ์เซนซิทีฟตอนนี้นะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำมา คุณรู้สึกถึงเขาคืออะไรนะ คุณนะคะเซนซิทีฟอ่อนไหวในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ถูกใจที่คุณไม่พอใจนะคะ คุณบอกว่าคุณไม่พอใจ เขาคนนั้นอาจจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ คุณมาแบบ เอ้ยทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ อาจจะมีการทักหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ justice เนาะ ชาวสิงห์บอกว่า ฉันทำดีทุกอย่าง ฉันอาจจะทำงานหนักเหนื่อยเพื่อเธอ เพื่อครอบครัว ให้เธอมีความสุข แต่สิ่งที่ได้รับคืออะไร มันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับฉันเลยเนี่ย เห็นไหม คุณสิงห์บอกว่านะคะ 6เหรียญเนี่ย ฉันต้องจ่ายเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้เธอก็ไม่มีดีอะไร ผลสุดท้ายก็ได้คืนมาแค่ การจบสิ้น การ เสียใจ โดนทรยศหักหลังแทงข้างหลังอะนะ ทุกอย่างที่ให้ไปเนี่ยคือฉันรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเศรษฐีให้ขอทานอะเห็นไหมคะเนี่ยนะคะ ไม่ได้อะไรเลยเนาะ ไม่ได้รับความเที่ยงธรรม ไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ยนะคะ มีความ รู้สึกว่า น้อยใจว่าเอ๊ะทำไมเราทุ่มเทอะไรสักอย่างให้ใครบางคนหรือความรักฉันทำไมต้องมาเจอคนแบบนี้นะคะไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ หรือว่าชาวสิงห์อาจจะทำเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะทำชาวสิงห์ก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ ถ้าคนมีพลังงานความรักที่สวยงามหรืออะไรก็นะคะ ผ่านคลิปนี้ไปหรือชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ปล่อยวางทิ้งไปไม่ซีเรียสนะ ต่อมาเราจะมาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรที่มี energy กับราศีสิงห์หรือเกี่ยวข้องนะคะ คุณบอกว่าตอนนี้นะมีชาวราศีพิจิก ชาวราศีมังกร นะคะ ชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวสิงห์บางคนอาจจะนะคะ เดินทางไปทำบุญ เดินทางเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือว่า มีคนจากคุณไปแล้ว เขาคนนั้นราศีพฤษภนะคะ นะคะ ราศีตุลแล้วก็ ราศีมิถุนนะคะ คุณบอกคุณมีความหวาดระแวงอยู่ว่า จะกลับมาเลยนะ ไม่ต้องกลับมาอะไรประมาณนี้ ชาวสิงห์อาจจะบอกแบบนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นะ คือแบบว่าตอนนี้ชาวสิงห์กำลังรู้สึกว่าถ้าคนที่มารักฉันนะมีตัวเลือกมีทางเลือกรักแบบเล่นๆนะ หรือมาแล้วก็ไปเนี่ยเร็วๆอ่ะ หรือไงอ่ะ ฉันไม่เอานะ ฉันอยากได้คนที่ <coughs> ศีลเสมอกันแล้วรักฉันจริงอะไรประมาณนี้นะ อยากได้คนที่จริงจังจริงใจ ต่อมาเรามาดูข้อความรักนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นพฤษภตุลมิถุนหรือมังกรพิจิกก็ได้เนาะ <coughs> อยากบอกอะไรกับนะคะ เขาอยากบอกอะไรถึงคุณสิงห์นะ ข้อความรักนะ เขาบอกเป็นเดอะสตาร์ เขาบอกว่า คุณสิงห์นะก็คือเขารู้แหละว่าทุ่มเทความรักความรู้สึกการงานการเงินหรือว่าเงินทองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทอะไรไป ตอนนี้เขาก็แอบมองดูคุณอยู่ไกลๆมันเหมือนว่าความรักครั้งนี้ เขาก็เสียดายนะ เขาอาจจะบอกว่าเขารู้แหละว่าชาวสิงห์ทำใจได้แล้วเยียวยาจิตใจคุณเป็นคนที่โดดเด่นตอนนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานหรืออาจจะเริ่มกำลังที่มีคนมายื่นไมตรีหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะอะไรให้คุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากเข้ามาวุ่นวาย นะคะเขาบอกว่าถ้าเขาทักกลับมาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาวุ่นวายนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณชาวสิงห์เนาะนะอยู่ตัวคนเดียวได้9เหรียญน่ะโสดสวยและรวยมากดูสิมีเงินทองมากมายสักขนาดนี้นะ ตอนนี้คุณแบบว่านะ เดินทางท่องเที่ยวเข้มแข็งอดทนหรือว่าบางคนนะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจวิศวกรคนในเครื่องแบบคนต่างชาตินะคะเขาเรียกว่าบางคนคุณสิงห์บางคนอาจจะไปเจอพ่อม่ายก็ได้นะเป็นคนที่ นะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะศาสนาภาษาแตกต่างกันวัฒนธรรมนะคะที่คุณสิงห์ไปเจอมานะข้อความรักเขาบอกอย่างนี้ว่านะเขาอยากกลับมาจริงๆเขาไม่อยากให้เนี่ย The Chariot เนี่ยนะคะมีความคิดเนาะอยากกลับมา หรือเขาอาจจะบอกว่าฉันน่ะไม่น่าจะนะคะปล่อยให้คุณแบบว่านะคะ ทิ้งคุณไป นะคะไม่น่าทำอะไรไม่ดีนะ โอเคทีนี้เราจะมาดูข้อความรัก นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่นะคะเป็นความรักที่เขาเรียกว่านะเป็นความรักตัวเลือกเป็นความรักทางเลือกนะมีคนเดินจากเราไป ตอนนี้ถ้าถามว่านะคะชาวสิงห์ก็ อาจจะมีความรู้สึกบางครั้งที่คิดถึงแล้วก็เสียใจนะคะแล้วก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าทำไมฉันดีขนาดนี้หรือชาวสิงห์อาจจะทำคนอื่นหรือเปล่าก็ได้นะไพ่อาจจะสลับกันก็ไปสลับกันเอาเองนะทีนี้เราจะมาดูข้อความรักนะอ่ะข้อความอันนี้คือหมอทำมา100ใบนะไม่รู้ว่าจะออกอะไรก็ชมความเทิงแล้วกันเนาะเขาบอกว่า ผมไม่ได้อยากจากพี่ไปแต่พี่ไม่ได้ล้างอาจจะมีพลังงาน energy คนที่เด็กกว่าก็ได้ถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจ นะคะ คิดถึงคำสั้นๆที่อยากบอกเธอ ขอให้พี่เจอคนที่พี่รัก นะคะ ไม่รู้ต้องทำอย่างไร ไม่คิดจะไปหาผมบ้างเหรอ พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้ากาลเวลาพิสูจน์รักเรานะคะ ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอ ผมไม่มีวันลืมคุณนะคะ แล้วก็ ผม รู้ตัวช้าไปอาจจะรู้ตัวว่ารักเราก็ต่อเมื่อสายไปแล้วเนาะ นะคะ รักคนแก่มันผิดตรงไหน มี energy ของต่างวัยนะ มีคนให้คิดถึงมันก็ดี แต่ที่ไม่ดีคือคิดถึงแล้วเจอไม่ได้นะคะ หัวใจรักผมมีแต่คุณตลอดไปนะคะ คนไม่มีหัวใจอย่างผมนะคะ เขาอาจจะบอกว่าเขาไม่มีหัวใจ จะมีสักครั้งไหมที่เราเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆนะคะ ฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลา แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอนั้นอยู่ในหัวใจฉันเสมอ โอ้ ฉันขอโทษนะ เขาบอกว่าขอโทษ ยังคิดถึงเสมอๆนะคะ อันนี้เป็น energy ของเขานะ เขาฝากถึงชาวสิงห์ อ่ะ คุณสิงห์บอกอะไรเขา คุณสิงห์บอกว่าแฮงแมน คุณสิงห์บางคนนะ ก็ยังแอบรอคอยคนรักเก่าเหมือนกันนะคะ ทั้งรักทั้งชังนะคะ แฮงแมน แอบมองดูอยู่ไกลๆนะคะ อาจจะไม่ได้ทำอะไรหรอก คุณสิงห์บางคนก็โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของคุณไปนะ อยากให้ความสุขในอดีตในครั้งเก่านั้นกลับมาเหมือนกัน แต่ถามว่าจะกลับมาได้ไหมล่ะ คุณสิงห์อยากบอกนะ The World นะ มันเหมือนว่าการจบครั้งนี้มันเป็นการจบที่ complete สมบูรณ์แบบไปแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดการกลับมา3เหรียญนะคะ Energy นะคะ สามเศร้ารักเรา3คน Third Party นะคะ ความรักครั้งเก่าคนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตเปิดเพิ่ม1ใบนะ คุณสิงห์บางคนนะคะ ยังเศร้าเสียใจยังมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ ไพ่5ถ้วยนะ ความรักยังคงอยู่2ถ้วยนะคะ แต่เศร้าเสียใจเมื่อความรักนะคะ เปรียบเหมือนน้ำนะคะ ที่มันไหลลงดินไปแล้วมันก็ไม่ย้อนขึ้นมาเนาะ คุณยังยืนก้มหน้าถึงแม้ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ คุณสิงห์บอกว่าฉันก็นะคะ ไม่ได้เลือกใคร ฉันยังไม่ได้เลือกใครอะคุณสิงห์จะบอกอะไรเขาชาวส่อง คนที่มาเข้ามาส่องชาวสิงห์อะ บอกมา อะไรที่ฉันทำกับเธอ ฉันไม่อยากทำกับใคร สุดท้ายผมก็ยังอยู่ที่เดิม หรือสุดท้ายฉันก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือคิดถึงมากขึ้นนะคะ <coughs> บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะคะ คนเดียวในหัวใจ ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกิน ฝากความยินดีทุกเรื่องราวของความสำเร็จ กระครั้งหนึ่งของความทรงจำยังไม่เคยลืมเลือน ได้โปรดนะ อย่าโกรธฉันเลย วันเวลาไม่สามารถทำให้เราลืมใครสักคน กลับมาได้ไหมเห็นไหมชาวสิงห์รอ energy นะคะ Hangman นะคะ ไปไหนไม่ได้ โดนตรึง โดนตรึงนะคะ ความรักมีทั้งเจ็บปวดทั้งทุกข์ก็ยังต้องการนะ ที่รักต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอก แต่เพราะมันยังอยู่ต่างหาก ว้าว บางครั้งการไม่พูดอะไรเลยก็ดีกว่าการพูดบางอย่าง แต่ไม่มีความหมายอะไรอยู่ดี ฉันแกล้งมองไปรอบๆ แต่จริงๆฉันมองคุณ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม ชาวสิงห์ฝากบอกนะ ชาวสองนะ อาจจะเป็นกรกฎ มิถุน พฤษภ พิจิก มังกรนะคะ มีกุมเพิ่มมานะ ชาวสิงห์บอกฉันอยากนอนกอดเธอทั้งคืนนะคะ ต่อมาเนาะ คิดถึงคืนที่มีแต่เราสอง คุณมักเป็นคนแรกนะคะ ที่ผมคิดถึง หรือคุณมักเป็นคนแรกที่ฉันคิดถึง เมื่อไรนะคะ พี่จะออกไปจากหัวผมเสียที หรือเมื่อไรนะคะ คุณจะออกไปจากหัวฉันเสียที คิดถึงตอนนั้นนะคะ ผมว่ามันก็ดีนะ หรือคิดถึงตอนนั้นฉันว่ามันก็ดีนะ หาวิธีการ108แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำมันนะ ชาวสิงห์บอกแบบนี้นะคะเอาล่ะเราจะมาดูไพ่นะคะ วิชี่เนาะว่าวิชี่อยากจะบอกอะไรนะคะ บอกอะไรกับชาวสิงห์บ้างนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ มีอะไรอยากจะบอก ขอพลังงานไพ่นะ มีความแตกต่างนะ Broomstick ทรู broomstick สองไม้เท้า มีความแตกต่างนะคะ วัยวุฒิคุณวุฒินะคะ สีผิว สีผม เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา มีความแตกต่าง Hangman ขึ้นมานะคะ 2ใบนะ คุณยังรอคอยนะ สองไม้เท้าเนี่ยคุณรอคอย คนเก่า คนไกล คุณยังรอคอย มีพลังงานชาวราศีมีนเพิ่มขึ้นมานะคะ อยู่ในใจคุณลึกๆ บางคืนนะคะ คุณรู้สึกเหน็บหนาว คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณนอนไม่หลับนะคะ คุณยังรอคอยอยู่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณยังไม่รู้ว่าตัวคุณจะเดินไปทิศทางไหน บางทีคนใหม่มา คุณก็ไม่เปิดใจ เพราะคุณยังแอบรอคอยลึกๆว่ากลัวคนเก่าคนนั้นเขาจะกลับมาแล้ว เขาจะไม่เจอคุณนะ คุณสิงห์ โอ้โห ตอนนี้คุณบอกว่าคุณจะพยายามมีความสุขกับ เรื่องงานในความสัมพันธ์ที่มันต้องเก็บไว้ในหัวใจอ่ะ คุณพยายามจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน คุณจะพยายามเข้มแข็ง คุณจะพยายามเรียกความรู้สึกของคุณมา บางคนชาวสิงห์บางคนนะ มันเหมือนว่า ถ้ารักเขามากแบบเขากลับมานะ ก็ยอมนะ คนนั้นนะเป็นคนเก่าอ่ะ มีพลังงานราศีพิจิกนะ พิจิกขึ้นมาทั้งใบสุดท้ายกับใบแรกเริ่มเนี่ยนะ มันเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ คุณสิงห์อาจจะบอกว่าฉันอยากรักคนนี้ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ที่อยู่พิจิกหรืออยู่ คุณสิงห์นะ สามารถชมคลิปนี้ได้หรือชาวส่องก็สามารถมาส่องได้เนาะ บางคนนะคุณสิงห์บอกว่าขอให้เขากลับมาเหอะถึงแม้เขาจะจับมือคนอื่นฉันอยากมีเขาในชีวิต ถึงฉันจะเป็นคนในความลับก็ได้แต่ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดคุณสิงห์บางคนบอกว่ามันจบไปแล้ว ถ้ามีรักสามเศร้าเราสามคนน่ะเอาไว้แค่ในใจลึกๆก็นะคะตามนั้นเนาะนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็นะคะกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อเวลาที่หมอแจนอัพคลิปเนาะจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปก่อนใครนะคะก่อนที่โฆษณาจะขึ้นนะคะที่รักเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ชาวสิงห์นะคะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามเนาะแล้วก็ปีใหม่นี้ขอให้มีคนใหม่เข้ามารักคุณสิงห์แบบที่คุณสิงห์เคยทุ่มเทหรือทุ่มทุนให้ใครไปบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะจะได้เจอคนที่ดีงามนะคะขอบคุณค่ะหมอแจนเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ